สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สหวิทยา
สหวิทยาโหราเออใช่ใช่ สหวิทยาโหราค่ะ
อืม ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็ได้เป็นประธานกันไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องเน้นมากได้ป่ะเอออะเขินอะเขินอะเขิน
นะ กดแชร์ออกไปเซ อืม คนละเก้าพัน เก้าร้อย
อยากสวยก็ต้องศัลยกรรม
เก้าสิบเก้าแชร์ เมื่อแชร์แล้ว
มี
ตามด้วยชื่อเล่น
มีจิ้งจกทักด้วย
ทิ้งทักยิ่งจกทักไงจะได้ลาบเย็นนี้ อืม
อะไรอะครับ
นี่ไงก็ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่จะได้ลาบนะเนี่ยทักเวลาเนี้ย นะ
รู้ได้ไง
รู้จับด้วยยามเก้าสิบเก้าตานี่ยามรุ่นใหม่ ไม่มีใครเหมือน <laughs> ยามยามเก้าสิบเก้าตา นะ วันก่อนผมยิ่งเจอเลยนะ บอกว่ามีเข้ามาในรายการมีปู่ฤาษีเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ องค์นะสื่อจิตได้ทุกชนิดทุกประเภทผมก็ผมก็งงนะผมก็เลยเฉยๆดีกว่า นะ เมื่อเมื่อวานเจอมาแล้วตัว รู้เป็นยังไง เคยได้ยินไหมตำนานปู่เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ นะ เออ กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วนะ คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เร็วเซ่ กดแชร์ออกไปเซ่ เล่ นะอะไร กดแชร์ยังไงก็กดแชร์เดี่ยวไงเปิดสาธารณะไงถ้าไม่มีแชร์สาธารณะก็ไม่ไม่ตอบนะเพราะเราต้องทำตามกติกามารยาทกลาง
แชร์ไปเข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ก็ได้นะคะ
ถ้าไม่มี
กลุ่มไหนก็ได้สามกลุ่มนี้อาจารย์เป็นแอดมินเองอาจารย์ท็อปด้วย ก็ถ้าแชร์เข้ากลุ่มเนี่ยแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้ค่ะมันก็จะขึ้น
อืม
สัญลักษณ์ผู้แชร์
อืม
เอาง่ายๆเลยนะถ้าเกิดคุณแชร์หน้าเฟซคุณแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะคุณก็แชร์เข้ากลุ่มได้ค่ะแต่เป็นต้องเป็นสามกลุ่มเนี้ยของอาจารย์นะเพราะว่าเราไม่รู้ในกลุ่มอื่นที่เขาอาจจะต้องตั้งอนุมัติเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดแอดมินยังไม่อนุมัติเนี่ยคุณก็ไม่ไม่ได้อ่ะ
มันจะไม่มีผู้แชร์ขึ้นเดี๋ยวผมทำให้ดูอยากเห็นผู้แชร์ใช่ไหม
เอารุ่งเขามารอแล้วค่ะอาจารย์ครับ
เอามาเลยจอดเอามาตอบเลย
รุ่งอยากทราบดวงการเงินจะมีโชคลาภเงินใหม่เข้ามาไหมคะแชร์แล้วค่ะ
ยังไม่มีครับพูดตามตรงตามหน้าไพ่เลยนะครับไม่มีนะครับนะสามวันนี้นะ เอาเอาดูแค่วันนี้ก็ได้วันนี้ดีกว่านะ เผื่อคุณลุงจะมา
ทำไมอ่ะ
เผื่อเขามาจะมาถามอีกดูวันต่อวันเลยวันนี้ยังไม่มีว่างตรงเพราะขี้เกียจไปคุมสามวันนะถ้าไพ่แบบเนี้ยมันจน <laughs> ไม่ไม่ไม่อยากให้จนนะ
มันจะมีเหตุอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าแล้วทำประกันไว้ที่บอกมาเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเขาจะได้เงินประกัน
ใช่ เมื่อวานนี้ไงผมพาอาจารย์โอ้ไปทำประกัน นะผม
แล้วทำไม่ได้ไงบัตรประชาชนใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวคืนนี้เดินเดินไปตรงนี้ไง
นอกวัดสำโรง
อ่า
อืม
ไปทำประกันไงอืม
อยู่บางกรวยแต่ว่าอยู่ใกล้วัดสำโรงนะคะเอออย่างงนะอย่างงนะวัดสำโรงบางกรวยนะคะ
เออ
อืม เดี๋ยวเดินไปป้ายรถเมล์หนึ่งก็ถึง อ่าแล้วไม่มีใครถามเหรอกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์เรา
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละเก้าพัน
เก้าพันเอาสาวมา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์อยู่ไหนอะ กบอ่ะโอ้เห็นกบอ่ะสาวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้กบอ่ะ อ๋อเดี๋ยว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 อ๋อไอไอ้นี่เก่าคลิปเก่า คลิปใหม่เอานะ
กบกบครับสามอ่ากบครับสี่สิบสี่การเงินจะดีขึ้นไหมครับ
ก็ ว่าตามหน้าไพ่เลยนะไม่ดีครับช่วงนี้
คุณเครียดมากเลยเนี่ยอย่าเครียดนะคะ
ผมแนะนำนะใครการเงินไม่ดีให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านจะสวดก็คือสวดไม่สวดก็ไม่ว่าอะไรบุญใครทำใครได้
จะโสดโชว์ไหม
อาจารย์โอ้ผู้สวดพระคาถาเงินล้านวันละเป็นร้อยๆจบจะสวดให้ทุกคนฟัง
โน่นแม่อาจารย์ท็อปเนี่ยแหละค่ะสวด
สัมปจิชามินาสังสิมอ
สมดิชามีนาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยระโคนายังวิรหิงสาวิรัทสีวิรัทสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ
นะ สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพระมาจมหาเทวาชุราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภวะเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรทิโยริโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
เจอคำถามแปลก
มา ถามว่าอะไร
คุณคุณเบนซ์ค่ะแฟนหนูที่จีนเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะให้เงินสามพันหนูจะรับดีไหมคะ
เดี๋ยว
มีแต่เขาถามว่าหนูจะได้รับเงินไหมคะ
รับไว้เถอะ
รับไว้ดีค่ะนะ
ดีมีเมตตามหานิยม
จะทำให้รู้สึกดีๆเกิดเกิดขึ้นกับเขานะคะ
อ่ะมาต่อครับโดยอาจารย์โอ
มิ้นมิ้นสามีจะได้งานโรงแรมที่สมัครไว้ที่หัวหินไหมคะอ๋อ
อ๋อ อันนี้เป็นงานอันนี้เป็นงานของคนอื่นครับไม่ดูครับนะจะดู
ของของของดูของตัวเองนะคะ
จะดูของของคนคนอื่นเราไม่ดูครับนะอันนี้เรียกว่าฝากถามนะครับนะ ไม่ดูนะครับนะถ้าฝากถามไม่ดูนะครับ
เอาเอาเอาเรื่องตัวเองอะค่ะเรื่องเจ้าของโปรไฟล์เจ้าของชื่อเนี่ย
ครับนะ เอาเอาเรื่องเฉพาะของตัวเองนะครับนะ
เรื่องของคุณมิ้นนะคะนะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ นะ
ดูดิอันเนี้ย
อะไร
เบี้ยว ไม่ตั้งตรงๆเลยเนี่ยเออ
เออ เข็มศักดิ์สิทธิ์ไงเดี๋ยวจะไปเลี่ยมมาไว้ให้คออาจารย์โอนะ
อาจารย์เขาทำอะไรอ่ะแบบว่า
ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานเนี่ย นะ เอาเข้ามากันได้ อย่ารอ
มา
เร็วเซ่
คุณมิ้นถามใหม่นะคะคุณมิ้นถามข้อเดียวของตัวเองนะคะอันยี่สิบแปดเดือนนี้จะได้เข้าทำงานไหมคะเดือนนี้จะได้เข้าทำงานไหมคะ
ดูแค่สามวันนี้จะได้เข้าทำงานไหมมีโอกาสมีที่นั่งนะแต่แค่เพียงว่าเราอะต้องไปสมัครเยอะๆช่วงสามวันนี้แต่สมัครแล้วสมัครงานได้เลยนะ นะมีโอกาสนะ อืม กดแชร์ออกไป
เวลาเวลาเวลาเราอยากจะได้งานอ่ะเราต้องสมัครไว้หลายๆที่ ใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืมอาจารย์เขาไปสมัครแค่ทีเดียวมันได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่างานงานไอ้นี่นะ งานแบบว่าจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะไม่เคยได้สักทีไงไอ้ไอ้ไปไอ้ที่ได้มันได้งานแบบ องค์กรใหญ่ๆไปเลยได้แบบโอ้โหการรถไฟไปเลย โรงโรงพยาบาลนะเมื่อก่อน
อาจารย์โอ้ก็ไปสอบกพไว้นะก็ผ่านนะ
เมื่อก่อนไปสมัคร
แล้วสอบเข้าสรรพากรนะก็ก็ติดนะแต่ว่าไม่ได้เรียกตัว
เขาเขาเรียกผมสี่เดือนให้หลังเงี้ยโอ้โหไม่ไหวอ่ะสุดท้ายต้องเอาเลือกเอาอาทิตย์หนึ่งอ่ะไปเลยอ่ะมาละใครใครมาถามอะไร
คุณวินถามใหม่คุณอันเดินนี้จะได้เข้าทำงานไหม
อ๋อได้นะนะ
อืม
ได้ไพ่มันว่าได้นะ
ให้อะไร
อ๋อมันเป็นราชินีดวงจันทร์ราชินีพระจันทร์มันมีโอกาส
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่ามันมีที่นั่ง นะกดแชร์ออกไปแซ่
คือเราไม่ได้ดูเดือนหนึ่งนะเราดูสามวันนะคะ
กดแชร์ออกไป
จะต้องบอกคุณอะไรนะ คุณอันก่อนนะคะว่าคุณคุณอันจะจะมีโอกาสไหมสามวันนี้นะคะ
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานโดยตรง Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ ซีรีหนึ่ง ห้า อืม
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ก็ อยากจะบอกทุกท่านนะครับนะว่าต้องนัดเป็นเวลานะครับเพราะไม่ใช่แบบโอ้ยโทรมาจะถามเลยไม่ใช่นี่เวลาหมดแล้วนะเนี่ยเอาละ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็จะไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการ
ที่เพจนะคะยิปซีโอสิริกรค่ะ
นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาเหมือนเดิมครับนะ
และอาจารย์ท็อปด้วยค่ะ
อืม